สวัสดีค่ะ พบกับ Jarukan channel กันอีกแล้วค่ะ กินไปด้วยกันค่ะ วันนี้เราจะทำผัดกะเพราปลาหมึกแซ่บๆค่ะ ไปดูส่วนผสมและวัตถุดิบกันเลยค่ะ สำหรับวัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีปลาหมึกค่ะ หมูสับ แล้วก็พริกแห้งกับพริกจินดาสับค่ะ หรือตำละเอียดก็ได้ค่ะ พริกใหญ่ค่ะ น้ำปลา พริกไทยสด กระเพราค่ะ
Everybody shake it, baby.
เมื่อเครื่องพร้อมแล้วนะคะ เราก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมอีกอย่างนั้นก็คือน้ำตาลนะคะ ไว้ตัดรสนิดหน่อยค่ะ ไปเลยค่ะ
Everybody shake it, baby.
เราก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วใส่กระเทียมพริกแห้ง แล้วก็พริกจินดาสดนะคะ ที่เราตำนะคะ หรือว่าสับรวมกันเลยค่ะ ผัดให้มีกลิ่นหอมนะคะทุกคน เมื่อกลิ่นหอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่หมูสับลงไปผัดคลุกเคล้านะคะ กับตัวพริกแห้งกับกระเทียมของเราเลยค่ะ ผัดจนหมูสุกนะคะ ค่ะ ระหว่างที่เราผัดนะคะ เราก็สามารถเติมน้ำเปล่าได้เล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้กระทะแห้งจนเกินไปค่ะ จนเกิดความไหม้นะคะ ผัดจนหมูสุกเป็นสีซีดๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวผัดกะเพราของเรานะคะ ก็เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วค่ะทุกคน เราจะใส่น้ำตาลประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อตัดรสความเค็มค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าคลุกเคล้านะคะ ไม่ต้องนานมากค่ะ แล้วก็ใส่ตัวพริกใหญ่ค่ะ แล้วใส่พริกไทยสด แล้วก็ใส่ตัวกะเพรากันได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับผัดกะเพราปลาหมึกแซ่บๆซีดๆของเราค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ลองไปทำทานกันดูค่ะ
Everybody shake it, baby.
ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยค่ะ วันนี้ต้องไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอตัวทานข้าวก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ